ไปที่สุโขทัยกันหน่อยชายสวมหมวกกันน็อกเดินมาที่ร้านขายหมูสดกะว่าจะเอาอะไรดีล่ะปรากฏไม่ได้มาซื้อคุณผู้ชม ขโมย ลักษณะน่ะ
ค่ะ
เขายังตกใจกันอยู่คิดว่าแบบใครจะมากล้าทำอะไรอย่างนี้เห็นไหมทุกคนก็ยังแบบไม่มีอะไรหรอกสักพัก
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ขโมยเหอะ วิ่งตามไปยังวิ่งไม่ทันเลยเพราะนั่นมันจอดมอเตอร์ไซค์ standby อยู่ กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้นะ สวมเสื้อเดี๋ยวอีกทีนะเดินมาไหม
เนี่ย ไม่ลังเลเลยนะ1 2 3หยิบไปเลย
ทำไมดูเสื้อไม่ใช่เสื้อแจ็คเก็ตธรรมดาผมดูเหมือนเสื้อไรเดอร์แต่คิดว่าคงไม่ใช่หรอกมั้งถ้าเสื้อไรเดอร์ก็ต้องสีซีดมากอะไม่ใช่หรอกเนาะ
แต่ที่แน่ๆไม่กลัวกล้องเลยนะดูสิ
ดูผิดไปเองเหรอ โอ้ เนี่ยคุณผู้ชมพื้นที่เกิดเหตุอำเภอศรีสำโรงที่สุโขทัยคว้าตะกร้าใส่ไปปุ๊บไปขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยในนั้นมีอะไรในนั้นมีเงินสดประมาณ 20,000 ขายดีจัง
ค่ะ
โทรศัพท์ iPhone อีกเครื่องหนึ่ง เนี่ยมูลค่าก็ ต่ำๆก็ครึ่งแสนแล้วนะ ทีมข่าวไปที่ร้านคุณผู้ชมเขาไปแจ้งความไปที่สภ.ศรีสำโรงแล้วนะครับเพราะว่ามาก่อเหตุอย่างอุกอาจชนิดที่ว่าไม่กลัวกล้องเลยอ่ะชุดสืบสวนสภ.ศรีสำโรงตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือเพราะเอา iPhone ไปด้วยเนาะปรากฏมันไปปิดเครื่องอยู่ตรงนู้นเลยตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลก เขาก็ประสานตำรวจสวรรคโลกคาดว่าเดี๋ยวน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้นะครับ ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมที่บุรีรัมย์ที่นี่ก็สงสัยเศรษฐกิจไม่ดีแล้วมั้งค้าขายก็ลำบากอยู่แล้ว ขโมยลูกชิ้น3ถุงถุงละ5โลรวม15โลคุณผู้ชมมากัน2คนขี่มอเตอร์ไซค์มาดูลาดเรารอบหนึ่งก่อน แล้วก็ขับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาจอดหน้าร้านขายลูกชิ้นไอ้คนซ้อนท้ายลงมาเอาเขาไปเลยเขาแช่ไว้ในถังคุณผู้ชมนี่ถังเขียว เปิดมาหยิบไป3ถุงถุงละ5โล เขาเอาเชือกผูกไว้แล้วไม่ใช่ไม่ล็อกปกติเขาใส่ไว้ในตู้แช่ข้างในร้านเขามีล็อกแต่ว่าไอ้ลูกชิ้นเนี้ยเผอิญว่าอีร้านส่งเพิ่งมาส่งเสร็จปุ๊บเขาจะเอาเชือกผูกตรงสายยูไม่รู้มันแกะออกหรือเปล่าหรือว่าเขาลืมผูก เอาไปได้เนี่ยกลางดึก30มิถุนายนเจ้าของร้านขายลูกชิ้นคุณนิชวี บอกปกติจะใส่กุญแจปิดล็อกตู้ แต่ลูกชิ้นที่ถูกขโมยเป็นลูกชิ้นที่รถเขาเพิ่งมาส่งก็จะใส่ไว้ถังแช่หน้าร้านเอาเชือกมัดฝาถังไว้ เช้ามาเปิดดูจะเอาลูกชิ้นเข้าร้านปรากฏ หายไป3ถุงถุงละ5โล มูลค่านะ15โลนี้นะ700กว่าบาท เปิดกล้องวงจรปิดถึงได้อ้าวโดนซะแล้ว แต่มันก็เห็นรูปพรรณสันฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองก่อน ของอย่างของออฟก็อาจจะประมาทเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอบคอบก่อนแล้วก็ดูแลของตัวเองให้มันทำให้ขโมยไม่ได้ก่อน เพราะตอนนี้คน ทำมาหากินแบบนี้เยอะมากขโมยขโจรเยอะมากเพื่อนๆแม่ค้าอะไรต่างๆก็โดนขโมยเหมือนกันนะคะแต่บางที่เขาไม่มีกล้องวงจรปิดไง
อย่าไปเรียกว่าทำมาหากินแบบนี้เยอะมาก
ค่ะ
ไอ้พวกนี้เรียกว่าไม่ทำมาหากิน
อืม
ตำรวจทำงานไวมาก พอตามกลิ่นลูกชิ้นไป ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองบุรีรัมย์จับได้แล้วทั้งสองคนคนหนึ่งโอ๊ตคนหนึ่งโก้ และประวัติติดตัวเพียบ
อืม
ลักทรัพย์ยาเสพติดวนๆเวียนๆเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่นเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยมันไม่รู้จะออกมาประกอบสัมมาอาชีพอะไรเพราะว่า
อืม
ไม่รู้จะไปทำอะไรกินขโมยง่ายกว่ามาถึงเปิดเอาแล้วก็หยิบไปเลย อ่ะเดี๋ยว
แล้วสุดท้ายก็หวนกลับไปติดคุกใหม่นะคะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเยอะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ